สวัสดีค่ะช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็อัปเดตดอกดาวเรืองวันย่าจ๋า ย่าจ๋ากลับต่างจังหวัดมา สามสี่ วัน นี่ค่ะน่าจะลมแรง แต่ที่ต่างจังหวัดไม่มีฝนเลยนะคะแดดเปรี้ยงน่าจะลมแรง แล้วทีนี้เขาดอกเขาก็หักมาแบบนี้ค่ะย่าจ๋าว่าจะเอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์ซะหน่อยดูที่ค่ะตรงนี้เริ่มเริ่มดำแล้วเริ่มเมล็ดเขาเริ่มมีดำๆตอนแรกย่าจ๋าว่าจะเอามาทำชาดอกดาวเรืองเนาะแต่ถ้าเกิดเขาอยู่ได้แบบนี้ย่าจ๋าจะเอาไว้เก็บเมล็ดพันธุ์อะ ถ้าเขาหักไว้เดี๋ยวย่าจ๋าจะหาไม้เสียบลูกชิ้นมาดามเขาไว้ค่ะ มัดติดไว้ เขาจะได้รอดเนาะ เนาะลองดู เสียดายค่ะเพราะว่าดอกดาวเรืองอะไปซื้อมา ได้ประมาณ สิบเมล็ดนะคะซองละยี่สิบห้าบาท มันแพงเกินย่าจ๋าจะเก็บเอาไว้เป็นเมล็ดพันธุ์เดี๋ยวย่าจ๋าจะเอาไม้เสียบลูกชิ้นมามาจับตั้งเขาขึ้นแล้วเอาเชือกมัดดามไว้ดอกนี้ก็เหมือนกันค่ะกลัวเขาหักเนาะ ถ้าย่าจ๋าจะเอาไปทำชาดอกดาวเรืองลองทดลองกินสักดอกลองดูค่ะ ค่ะวันนี้ก็อัปเดตดอกดาวเรืองให้ดูนะคะ ว่าย่าจ๋ากลับต่างจังหวัดมาแล้วทีนี้ลมมันพัดแรงดอกมันหัก เก็บเมล็ดพันธุ์สองช่อนี้ดีกว่าสองดอกนี้ดีกว่านะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าจ๋าพาปลูกก็พา อัปเดตดอกดาวเรืองแค่นี้ก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ